สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับถิ่นเกษตรบ้านเราอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่หมู่10บ้านหนองกองเหนือตำบลนาบ่อคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมสวนผสมผสานแบบครอบครัวนะครับ ก็จะเป็นพืชผักสวนครัวของคุณแม่นางนะครับท่านก็ปลูกไว้จำหน่ายไว้ขายนะครับ ก็จะมีเนื้อที่ประมาณ1งานนะครับ อยู่ด้านหลังผมนี้ครับ เพื่อไม่รอช้านะครับ ไปพบกับคุณแม่นางพร้อมๆกันเลยนะครับผม สวัสดีครับแม่นาง
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้ขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาชมสวนของแม่นะครับ
ค่ะ
ครับผมวันนี้เช้านี้ทำอะไรบ้างครับคุณแม่
ตื่นขึ้นก็มาหดซะก่อนน่ะมันแดดปานนี้
ครับผมนี่ก็ประมาณ7 โมง
จ้า
จ้ะที่สวนแห่งนี้คุณแม่ปลูกอะไรบ้างครับ
มีหอมมีอีตูมีโหระพาตะเภาไปจั่งซี้ล่ะ
ครับ
แล้วก็บวบหอมนี่ข้างที่ข้างมันอยู่
บัวหอมนี่ก็เก็บผลผลิตไปขาย
จ้า
แล้วใช่ไหมฮะ
เออค่ะเก็บได้
ครับ
เออขายที่หน้าสวนนี่แหละ
จ้ะ มีออกจำหน่ายตรงจุดไหนบ้างครับแม่
มีขายหน้าสวนแล้วก็ไปขายตลาดนัด นัดก็เว้นวัน
อืมจ้ะ อันนี้เขาเรียกอะไรครับแม่เนี่ย
เขาเอิ้นสะระแหน่
สะระแหน่นะฮะ
เออหมู่เราเอิ้นสะระแหน่ใส่ลาบแล้วก็ต้นหอม
อืม เยอะมากครับ
แล้วก็กำลังลงพริก
มีใบกะเพรามีพริก
เออมีพริกมีตะเภามีอีตู
ครับ
เออพี่อีตูพี่นางงามดีเนาะนี่ได้อีตูแล้วก็ได้ต้นหอมนำ <laughs> กำลังงาม
ตอนนี้มีเป็นเวลา7 โมงหน่อยๆนะครับแดดกำลังส่องเลยครับ วันนี้อากาศดีเลยทีเดียว ก็จะเป็นช่วงเดือนเมษายนนะครับเดือนเมษาพาร้อน <laughs> วันนี้คาดว่าน่าจะร้อนอีกวันนะครับ คุณแม่นางครับช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้คุณแม่ดูแลยังไงฮะ
ก็รดแล้วก็ปล่อยทิ้งเลยตามธรรมชาติเลย
ครับรดน้ำกี่เวลาฮะ
รดน้ำเช้านี่แหละ
เช้าเดียว
เช้าเดียว
ตอนช่วงเย็นรดไหมฮะ
ไม่รดเลย
อ๋อจ้ะ
ประหยัดน้ำด้วย
ครับ แล้วก็ดูความชุ่มชื้นของดินใช่ไหมแม่
เออ
พื้นที่สวนนี้ประมาณกี่งานครับ
งานเดียว
หนึ่งงานนะฮะ
จ้ะ
ครับผมก็หนึ่งงานก็สามารถสร้างรายได้ให้แม่เฉลี่ยแล้ววันเท่าไหร่ฮะ
วันละ200-300นี่แหละเออ
200-300เนาะ แล้วก็ขายหน้าร้าน
จ้าแล้วก็ไปขายนัด
อ๋อ
นัดกับวันเว้นวัน
ครับ ช่วงหน้าแล้งนี่ก็ครับก็จะดูแลยากเหมือนกันนะฮะ
จ้า
ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นขายหน้าร้านเล็กๆนะครับ แต่ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณแม่นางได้นะครับ
เห็นรูปนำ
<laughs> มีใบโหระพาใช่ไหมแม่
จ้าโหระพาค่ะ เบี้ยกล้าเดี๋ยวก็ไปขยายอีก
อ่า อ๋อก็จะไปขยายใช่ไหมฮะ
ขยายอีกให้มันเป็นจั่งซั้น ปลานั่นคือปลานั่น
อืมครับ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงเบี้ยก้านะครับ คุณแม่ก็จะไปขยายอีกที่นึงนะครับผม แต่ที่นี้ก็ประมาณหนึ่งงานนะครับ ก็จะเอาเบี้ยก้าไปขยาย เพื่อให้เขาเจริญเติบโตแล้วนำผลผลิตมาจำหน่ายนะครับ แม่นางครับ การทำสวนคุณแม่ทำทุกวันแล้วมีความสุขมากน้อยแค่ไหนครับ
<laughs> ก็มีความสุขกันของงามก็นอนบ่หลับพุ่นล่ะอยากมาหามัน
โอ้ครับ ช่วงไหนไม่งามเราก็ต้อง
เออ
รดน้ำรดน้ำใส่ปุ๋ยนะฮะ
ก็ดูแลมันอยู่นี่แหละ
เอาให้มันงามนะแม่เนาะ
เพราะว่าวัยนี้แล้วมันไปหยังบ่ได้แล้วเนาะ ก็ดูแลอยู่กับสวนนี่แหละ
ครับ
<laughs> พอได้แลกปลาแลกหยังกิน
ครับ อืมครับ ทุกวันก็คุณแม่ก็จะทำสวนพยายามทำให้มันดีที่สุดนะแม่เนาะ
จ้า
ทำด้วยความรักใช่ไหมแม่
จ้า
แม่ทำปลูกสวนพืชผักสวนครัวไปขายตลาดขายตรงหน้าร้านเนี่ยกี่ปีแล้วครับ
แต่โควิดบ่แม่นบ่หนูแต่โค
2-3 ปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
เออโควิดแถวที่ว่าบ่มีนัดน่ะเนาะ
ครับ
ก็เลยมาเฮ็ดสวนขายอยู่กับนี่เลย
อืม
เฮ็ดปีแรกขายดีเพราะว่ามันบ่มีนัดเนาะ
ครับ จ้ะ
คนหลั่งออกมาซื้อ
จ้ะ
เดี๋ยวนี้มีนัดแล้วก็ อยู่โต ได้มื้อละ200-300พอได้กิน
ครับ ถือว่าประคองชีวิตไป
เออๆๆๆ
ได้แบบอย่างราบรื่นนะแม่เนาะ
เออพอได้บ่ได้เดือดร้อนนำลูกนำเต้าเนาะ
เราไม่ต้องไป จ้ะ เราไม่ต้องไปทำงานหนักๆนะแม่เนาะ
ไม่แล้ว
ตามวัยของเรา
ตามวัยของเรา
วัยของเราประมาณนี้เออสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้
จ้า
ถือว่าสุดยอดมากเลยแม่
จ้า น่ะจักหน่อยก็สิเปลี่ยนเป็นพริกกับบักเขือ
อ๋อครับ
เออกำลังเปลี่ยน ที่ว่าหน้ามาบางหันมันปลูกได้เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวอยู่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้พอตั้งแต่ร้อนมามันยุบเบิดผักบัดนี้ก็สิเปลี่ยนเป็นพริกกับบักเขือเท่านี้ล่ะบัดนี้ กำลังงาม
อืมครับก็จะทำปลูกพืชผักสวนครัวแบบหมุนเวียนไปนะแม่
จ้า เออๆเมียนไปตามฤดูกาล
ครับ
เฮ็ดป้ายไว้เลยตามฤดูกาล <laughs>
ครับ
ขายผักตามฤดูกาล
จ้ะ เยี่ยมมากแม่
<laughs>
<laughs> ก็มีลูกค้าแวะเวียนมาซื้อแม่ตรงหน้าร้านประจำเลยนะฮะ
จ้ะ จ้า
อืม มีใครมาสั่งจองให้เราแบบเด็ดผัก ไว้บ้างไหมฮะ
เออ บางทีลูกค้ามาเก็บมาซื้อก็เก็บช่วยกัน
อ๋อครับ
อ๋ออีแม่บ่เห็นหุ่งเด้หนูอยากได้หลายเก็บเอา
อ๋อมาช่วยเก็บได้เลยต้องการยอดแบบไหนเก็บได้เลยใช่ไหมแม่
<laughs> ช่วยกัน เออ เออ เก็บออกมาแล้วก็เสียดายก็เอาเบิดก็มีห่าลางคน
อืมครับ
เนี่ยบวบงูกับบวบหอมนี่มันหายากเนาะ
ครับ
ใบมันบัง
ครับตอนนี้ก็มีบางชุดก็เก็บไปขายบ้างนะแม่เนาะบางชุดก็กำลังแตกดอก
เออ อืม
ครับ อืมครับผมก็ เป็นความ พยายามเนาะความรักในการเอาใจใส่ในการทำสวนนะครับ
จ้ะ
ของคุณแม่ ที่ท่านทำมาได้ประมาณ2-3 ปีจากโควิดนะฮะ
แต่โควิดแต่ปะปิดนัดนะ
ครับผม
บ่มีนัดก็เลยมาเปิดสวนมาขายอยู่สวน
ครับผมนี่คือเปิดสวนได้ประมาณ2-3 ปีนะแม่นะตรงนี้
เออ
เปิดตรงหน้าร้านตัวเอง
เออ
คือเรามีสวนแต่ก่อนอยู่แล้วใช่ไหมแม่แต่มาเปิดหน้าร้านตัวเองประมาณสองสามปี
จ้ะ เออสวนแต่ก่อนนี่ปลูกอ้อยใส่
อ๋อมีอ้อยแต่ก่อนมีอ้อยด้วย
อันต่อไปบ่เป็นป่าอ้อยเดะนี่อีแม่มาถางอ้อยถิ้มได้เฮ็ดสวนนะ
อ๋อจ้ะ ครับบริเวณนี้แต่ก่อนเป็นป่าอ้อยนะครับ แล้วก็มาถางมาอะไรเอง ทำเป็นสวนนะครับ เพื่อที่จะจำหน่ายให้กับลูกค้าที่สนใจในเรื่องในการปลูกพืชผักสวนครัว
เพราะว่ามันอันนั้นเออ มัน เหมาะกับน้ำด้วยในคลองน้ำ
ครับ ปุ๋ยเนี่ยแม่ใช้อะไรครับเนี่ย
ใส่ขี้ควายตัวนี่
อ๋อมูลควาย
เออ เออ
ครับผม
ปุ๋ยขี้ควายปุ๋ยคอกเออเอิ้นปุ๋ยคอกเออเอิ้นปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกครับครับ
<laughs>
<laughs>
ใส่ปุ๋ยคอก
ครับนี่ก็จะ คนนำไปกินนำไป ทำกับข้าวก็จะปลอดภัยนะแม่เนาะก็สมมติเราก็จะเน้น
เออ
ปุ๋ยแบบธรรมชาตินะครับไร้สารเคมี วันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่นางมากๆนะครับที่
จ้ะๆขอบคุณค่ะ
พาทุกคนมาดูสวน สถานที่แห่งนี้ครับอาจจะเป็นสถานที่ทำพืชผักสวนครัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ก็ สามารถสร้างรายได้ ให้กับครอบครัวให้กับคุณแม่นางได้นะฮะ วันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ